ดราม่าสาวใบเตยเปลี่ยนเป็นราชสกุล โยงเอี่ยวเจนนี่ใช้นามสกุลสามีณป้อมเพชรค่ะ จากประเด็นการจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลของนักร้องสาวคนสวย ใบเตยสุธีวรรณเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้จูงมือสามีหนุ่มอย่างดีเจแมนจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พร้อมแจ้งผ่านทางอินสตาแกรมว่า วันนี้วันดี วันมงคล วันเกิดใบเตยนางเลยถือโอกาสพามาจดทะเบียนสมรส ตอนนี้แม่ใบเข้าสู่ราชสกุล เปลี่ยนเป็นนางสาวสุธีวรรณกุญชรณอยุธยาเรียบร้อยแล้วค่ะ 24/03/2020 แต่งานนี้กลับมีดราม่าชาวเน็ตออกมาถกเถียงพร้อมตั้งกระทู้ถามในพันทิปว่าทำไมคุณใบเตยอาสยามนามสกุลถึงใช้ณอยุธยาได้ครับ ก่อนที่จะมีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราชสกุล กุญชรณอยุธยา คือผู้ที่สืบสายราชสกุลในรัชกาลที่2และได้มีอีกหลายๆคนหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ราชสกุล ซึ่งมีการถกเถียงให้ข้อมูลกัน ในกระทู้พันทิปและได้ข้อสรุปออกมาว่าดีเจแมนไม่สามารถใช้สร้อยณอยุธยาได้ เพราะราชสกุลกุญชรณอยุธยา เป็นนามสกุลมารดาไม่ใช่นามสกุลบิดา สามารถใช้ได้แค่นายพัฒนพลกุญชรไม่มีณอยุธยา เพราะสร้อยณอยุธยาเรียกง่ายๆสร้อยณอยุธยาต้องต่อกันไปทางผู้ชายจะข้ามไปทางผู้หญิงไม่ได้ และหลานของหม่อมหลวงขาบกุญชรจะใช้ณอยุธยาได้ ต้องเป็นหลานปู่เท่านั้น หลานตาใช้ไม่ได้ ซึ่งดีเจแมนก็เป็นหลานตาของหม่อมหลวงขาบกุญชร จึงใช้ณอยุธยาไม่ได้นั่นเองค่ะ และสืบเนื่องจากประเด็นของสาวใบเตยก็โยงเอี่ยวไปทางคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวเจนนี่ เพราะเจนนี่ใช้นามสกุลของสามีเช่นกัน โดยคอมเมนต์ชาวเน็ตบอกว่า แล้วแบบนี้นามสกุลของมิกกี้สามีเจนนี่ เทียนโพสุวรรณมาจากฝั่งของคุณแม่มิกกี้ก็สิ้นสุดที่คุณแม่ใช่ไหม ทำไมตัวมิกกี้เจนนี่และน้องโนล่าถึงได้ใช้ณป้อมเพชร คล้ายกันกับกรณีของใบเตย หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตผู้รู้เข้ามาตอบว่าณป้อมเพชรเป็นนามสกุลพระราชทานสามารถใช้ได้ แต่นามสกุลดีเจแมนเป็นราชสกุล ถ้าตามหลักจริงๆ ตามความเห็นในพันทิปถูกต้องที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ